นี่เรากินเกลือกันเหรอ ด้วยอ่ะ ไม่หอมหรอก
ถ้าจะให้หอมก็ต้องมีสูตรแอร์สูตรแอร์หอม สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสาวอวบคอตต้องไฟเหลืองนะ
เฮ้ยไม่อวบ ธรรมดาคละไซส์ค่ะ
ครับซ้ายเหรอ
คัดไซคัดไซค่ะ
จ้าคละไซส์เสื้อคอตตอนแฟชั่นจ้ะ
แฟชั่นค่ะ
สองพันสามพอขายเน้นหมด
เอ้ยผม ผมโตเหรอ
เหรอ
นี่นะ
เสื้อคอตตอนแฟชั่นนะสองพันสามร้อยบาทพอ
โอ้ยสวยมากลูกค้าเอ้ย
นี่โอ้โหตัวนี้สวยมาก
เสื้อยาวด้วยเขาเรียกว่าอะไรวะ
เฮ้ยมีเด็กด้วยไม่เอาก็บอกนะ
คอตตอนนะคะ คอตตอนลินินเรย่อนนะคะสองพัน
นี
นี่
สามร้อยบาท ลูกรีวิวส่งฟรี
สวยลูกค้าสวยสวย สามพันสองเองเหรอ
มาค่ะสองพันสองพันสามสองพันสาม
ถูกมากสองพันสามโอ้ทำไมถูกอ่ะ
สองพันสามร้อยบาท
ไม่มีใครถูกที่กองนี้แล้ว
คอตตอนแฟชั่น
ตายแล้ว
คอตตอนลินินเชิ้ตทำงานอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
โอ้ย มือเป็นไรเนี่ยเป็นง่อยป่ะ
ส่งฟรีอ้าว เฮ้ย มีแถมมาด้วย
แต่อะไร
แถมชีฟองมาหนึ่งตัว เป็นกระสอบคอตตอนนะคะ เนี่ยลินินบางลินินบางสวยมาก คอตตอนเรยอนลินินนะคะ อยู่ในกระสอบเดียว ใครใส่คอตตอน สองพันสามร้อย บาทคุ้มแน่นอน กระสอบนี้ส่งฟรีค่ะ
สองพันสาม
สองพันสาม ใช้งานโปงงานปักงานฉลุงานเฉลออะไรอยู่
ทำไมถูกอย่างจังเล ย
ไม่มีอะไรถูกเท่ากับร้านนี้แล้ว
ในนี้หมด งานฉลุคือ
เอ
งานเฉลอคือ
อดูตัวนี้ตัวนี้ลูกค้าดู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 
โบเหรอคะ ราคา สองพันสามร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีลูกรีวิวนะคะ ลูกใหม่ลูกค้าโอนค่าส่งปลายทางได้เลย น่ารัก ใครสายคอตตอนนะคะ ใครสายเรยอนนะคะ ใครสายลินิน อยู่ในกระสอบนี้เชิ้ตทำงานขายได้ด้วย แฟชั่นขายได้ด้วยในกระสอบเดียว สองพันสามร้อย บาท ราคาถูกมาก มากจริงๆ ประมาณสองร้อยสามสิบ
มา กมาก
ตัว
เสื้อตัวนี้จ้าบมาก
อืม ตัวนี้คละไซส์นะคะ
โอ้ตัวนี้
คละไซส์มีเล็กมีใหญ่นะคะเป็นคอตตอนค่อยๆดูไป
โอ้โห ตัวนี้ป้าใส่นี่จ้าบเลย
เออ ใครจะมาจับกูวะ
โอ้ตัวนี้สวยอะ
สวยนะผ้าคัตต้องกับผ้าใหม่
เอ อ
เป็นคอตตอนนะคะไซส์ตั้งแต่ S M L X L ประมาณนี้ค่ะ
สภาพดีมาก ครับผม
คละไซส์ปกติ
คลาสไซส์นะสำหรับสาว
คละไซส์เนี่ย มีมงมีแบรนด์นะคะ คละไซส์ S M L X L ปกติจากนี้
แบรนด์ มีมีแบรนด์อยู่แล้วลูกค้านะ มันดูยากหน่อยนะเพราะมันยับยับ
มันยับอ่ะ
เนี่ยตัวนี้
มันยาก
มันต้องรีดอ่ะ บอกไม่ถูกเลยมันยับอ่ะ
นี่ ใช่มันยับแล้วลูกค้านะ
มันยับครับไปทำความสะอาดหน่อยรีดหน่อยก็สวยกิ๊บแล้วจ้า
ป้ายพงป้ายพวงมา ใช้สายคอตตอนนะคะพี่
สายคัตตอนต้องมองทางนี้
ขาบางเอ้ยสวย
สองพันสามเอง
ใช้สายมินิมอลนะคะ
เนี่ยดูที่สวยมากเลย
ราคาจับต้องได้ สองพันสามร้อย บาท ลูกรีวิวส่งฟรี
อืม ส่งฟรีเหมือนเดิม ลูกรีวิวนะ
โคตรสะอาด
แถมกระดงกระดิ่ง
นี่ใหม่มาก
โอ้โหนี่ไงจ้าบเลยนี่
ใหม่ลูกค้าเอ้ยเนี่ย งานแฟชั่นเยอะมาก
ผ้าใหม่มากนะ
ตัวประมาณสิบบาทค่ะ คอตตอนกีกา คอตตอนกีกา คอตตอนกีกาคอตตอนกีกาเสื้อใช่ไหมพี่
นี่ลูกไม้ สรุปทั้งตัว
ไม่มีค่ะ คอตตอนกีกา มีปะวะ
สวย
นี่
ไม่มีจ้ะมีแต่เสื้อขาวพี่ตะเมา
เอชแอนด์เอ็ม
มีแต่เสื้อขาวมาจ้ะ
เอช แอนด์ เอ เอช แอนด์ เอ็ม มีหมดนะ มีแบรนด์อยู่แล้วนะ ในกระสอบลูกค้า
แต่ไม่ได้ดูให้แค่นั้นเอง
ป้าต้องใส่ตัวนี้
อืมน่าร
ตัวไหนก็สวยหัมดแหละป้าใส่อ่ะ
กเป็นเรยอน แบบนี้นะคะ ตัวละสิบบาท
เออสิบบาทก็สวยได้โจโจ้
ต้นทุนต่อตัวสิบบาทจ้ะ
นี่
เนี่ยน่ารักโบฮีเมียนเป็นเสื้อยาว
ดูสิ ไม่ลงไม่ได้ แขนเขินมีหมด
สองพันสามร้อยบาทนะคะ ลูกรีวิวส่งฟรี เน้นขายหมดขายไวเนาะ สวยเนาะค่ะแบบนี้
จริงๆอุ้ยลืมไปวันนี้ไม่ได้
รีดหน่อย ยับเสีย เสียตรงยับอย่างเดียวสองพันสามร้อยบาทโมโหแล้วขายแบบว่าเอามันจริงๆ
มีงานด่วน โอ้ป้าต้องใส่ตัวนี้ รอกระเช้า
รีวิวขั้นเวลาฝนจะตก
แข่งกับฝนนะลูกค้านะ
กลัวง่วง ฝน
นี
ฝนจะตก
่
กระสอบนี้สวยนะใครมาลูกรีวิวั
สวย น่าร กป้ายห้อยเยอะนะลูกค้านี่ผ้าแก้ว
ลูกรีวิวให้นะใครลาลูกลูกรีวิวก็ได้นะ
สองพันสามเอง โอ้
นี่ดูดิโอ้ยลายสวยมาก
ขายสายคอตตอนนะคะ ลูกค้าค่ะ
นี่มี ผูกนะ
S M L X L เนี่ยน่ารักนี่คอจีนเรียบร้อยข้างหลังเป็นปักด้วย
โอ้โหนี่ นี่ข้างหน้ามีป่านะ
ข้างหลังเป็นปัก
โอ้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 
มันต้องเห็นใกล้ๆเนาะ มันดูไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่คอตตอนตัวนี้สวยนะคะ ไม่ใช่ผ้าเนื้อหนาเนื้อหนักนะพี่เป็นผ้าบางเนาะ สวย ผ้าแบบนี้ต้องรีดถึงจะสวยนะคะพี่
ใช่
เพราะว่ามันยับ
แดงตามใจ
ง่าย
นี่ดูดอกแม่ไม่ดอก
ไม่ดอกก็มา
ไม่ดอกก็มาดอกเล็กดอกใหญ่ดอกไม้
อืม
ขายคนวัยทำงานขายสไตล์แฟชั่นได้หมดเลย
เอาไปซับไปรีดหน่อยนะสวยเลยอ่ะ
กางเกงเลยยอน
นี่ดูดิสวยมากแล้วใหม่กิ๊บดูแขน
สไตล์เลยอน
หรูหราหรูหรา
นี่ค่ะสไตล์ทำงานได้
ใช่
ไปซับไปรีดหน่อยนะลูกค้านะ
วินเทจได
บอกเลยว่าอาราคาได้เต็มที่เลย
้
ก็คงจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน
ฮาวายก็มา
นี่ดูดิตัวนี้ใหม่กิ๊บเลยลูกค้าเอ้ย
มีงานปัก
งานปักด้วยปักดาวปักบัว
ปัก
นี่ก็ปักนะลูกค้า
นี่ก็ปัก ขายสายปักก็มา
อืม
นี่ปัก
อ้าวเขียวตามด้วยชมพู
สองพันสามร้อยบาทพอ
ชมพูอ่อนชมพูเข้มไป
โอ้ยน่ารักกับตะเข็บยังสวยเลย
กลับได้แต่เพลงสวยเลยลูกค้าดู
ปักใช่ไหม
ปักว่ะ
เฮ้ยน่ารัก นี่ข้างในเป็นแบบนี้
นี่แก๊ปด้วยนะลูกค้า
ประเด็นอะไรแก้ผมมัวมันยืนหน่อยดิ
นี่
ปักด้วยแก๊ปปัก ใช้ครับใช้
นี่
น่ารักลูกค้าผ้าน่ารักดี
ใช้ได้ลูกค้าสิบบาทอ่ะถือว่าสิบบาทใช้ได้
โอ้
บาท นี่คอตตอนอะไรไม่รู้ว่าผ้าบาง
ผ้าดีนะอย่างนั้น
นี่นะ
ๆผ้าแก้ว
รีดสวยมากโอ้
สวยมาก
โอ้ยพี่สองพันสามนะเนี่ย
รู้หลารู้หลาป้าแก้ว
ขายแบบเจ้าอื่นอย่ามาด่านะจ๊ะ บอกเลย
นี
ไม่ต้องมาแอบด่านะจ๊ะ
่ ด่าด่าต่อหน้านะ <laughs> อย่าแอบด่านะ
ด่ามาด่าต่อหน้าเลย
มาด่าหน้าร้านเลย
เลมอนนะเลมอน
เจ้าอื่นอย่ามาด่านะ เราขายราคาแบบนี้อย่ามาด่าเด้อ
ถูกที่สุดในย่านฝั่งธนแล้วครับผม
มาด่ากันต่อหน้าเด้อ เฮ้ยตัวนี้สวยอะฟุก แอบกิ๊กลูกค้าไปหนึ่งตัว
เออ
อย่าขโมยลูกค้าเลยลูกค้าไม่เห็นหรอก
มีใครรับลูกนี้ไหมเอ่ยลูกนี้ยังไว้นะรับได้นะ
เออ ฮะ นี่น่ารัก
รับได้นะ
ลูกนี้
ขโมย
สวย
รับลูก
ออกกล้องเลยจ้ะ
มาก
นี้ได้
ผ้าสะอาด
เฉพาะลูกรีวิวเราส่งให้ฟรีด้วย
โอ้โห
สองพันสามร้อยบาทคอตตอนค่ะ
สุดยอด
สองพันสามร้อยบาทเท่านั้นเป็นผ้าคอตตอนนะสภาพใหม่นะเขาสะอาดอยู่นะ
สวยนะลูกค้า ลูกรีวิวส่งฟรีด้วย
ทำความสะอาดหน่อยรีดหน่อยก็ใช้ได้แล้วพี่
ลูกรีวิวคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ น่ารัก
สวยลูกค้า
อืม
โหเจอตัวนี้ไปก็สวยนะเนี่ย
นี่โอ้โห ใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวได้หมดนะใส่ทำงานก็ได้เสื้อคอตตอน
ไม่ทำงานก็ได้แล้วแต่
ใช่
จะใส่ทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้
ใส่แล้วขี้เกียจก็ได้นะไม่ว่ากัน
ใช่
บอกเลยว่าถ้า
ใส่แล้วไม่ทำก็ได้นะ
บอกเลยว่าถ้าใส่แล้วไปทำงานก็คือจบเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เจาะเลย
โจะโจะ
อย่าบอกนะโอ้โหตกใจหมด
ทำไม
มันกระตุกเมื่อกี้
เนี่ยลูกค้าน่ารักมาก
น่ารัก คอตตอนนั้นน่ารัก เนี่ยลินิน
อาจจะมียามานิดนึงนะผ้าคอตตอนนะ
พูดใหม่ดิ
ยับนะลูกค้าเนี่ย
ยับมียับนิดหน่อยคอตตอน
ยักนะยักนะ
หยอดยาเขี้ยวใหญ่นะครับ
สองพันสามร้อยบาทนะคะ ลูกรีวิวส่งฟรีประมาณสองร้อยสามสิบตัว
อ่ามีคงมีครอบลูกค้า
ตัวนี้ลินิน ลินินสวยนะ
มีหยอดยาเขี้ยวใหญ่นิดนึง
S M L X L ค่ะ เอาตัวนี้เลย ถ้าเสื้อสาวอวบจะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะคะพี่ เสื้อสาวอวบจะมีอีกรหัสหนึ่ง
เอช แอนด์ เอ็ม
H M
ฟุกอะไรลูก
H M
นี่ไม่ใช่ เอ เอ็น ซะหน่อย
ไม่ใช่ H M หรอ ขอบน่ารักขอบ
ใช่ ครอบนี่เอเอ็ม
ตัวนี้ขอบน่ารักผูกเอวโชว์เอวโชว์สะดือ
นี่ตัวนี้สวย
โบฮีเมียนค่ะ
เออ่ปัดไหลหน่อยๆ
นี ดูป่านู่น
ปาดค่ะ
ปักดูแล้วปัดไหลหน่อย
มีเสื้อผ้าเลย
ปาดน้ำหมากด้วย
ๆโอนาวีโอ้โหปัดไหลอู้สวยสวย
ทำไมมันเบี้ยวไปทางนั้นนะลมมันตีเบี้ยวหมดเลย
คนเบี้ยวเปล่า
ไม่ป้าตาสายตาเขาเยี่ยว
อย่าละ นี่น่ารักมากเลยตัวเนี้ย
น่ารัก เปิดไหล่
เบี้ยวไปทางไหน
เรยอนค่ะ
ไปนู้นเหรอไปหายฟุกเหรอ
เอียงซ้ายค่ะยาย ไปทางซ้าย
โอ้โหเสื้อผ้าครับ
โอ้ยดู
เฮ้ยน่ารักขอบน่ารักขอบฉลุตัวนี้ลูกค้า
ปักฉลุนะลูกค้าแพงอย่างเงี้ย
เนี่ยโชว์เสื้อใน ลูกค้าจะใส่เสื้อในก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
เอา
ใช่แล้วแต่
อย่าเลยนะใส่เหอะ
แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะ
ไม่ใส่เสื้อในไม่ได้นะใส่เหอะขอร้องอ่ะ
เยอะมากสองร้อยสามสิบตัวโดยประมาณนะคะ อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ
น้องอยู่นี่
เพราะคอตตอนเขาเป็นคอตตอนผ้าบางเนาะมันได้จำนวนนิดนึง คอตตอนเรยอนลินิน งานเทือกๆนี้ นอกนั้นไม่รู้จักผ้าแล้ว
โอ้นี่โอ้
ไม่รู้จักพี่เต๋อ
ยสีสวยมาก นี่เสื้อป้านะ
น่ารัก
ขา
นี่นะมีป้านะสีดำมีรอยปานิดนิดหน่อยนี่นะ
งานลายงานลายลายผ้ารับรีวิวไปจ้าอุ้ย
สวยมากลูกค้าคุ้มคุ้ม
ส่งฟรีด้วย
คุ้มแถมส่งฟรีต่างหาก หรูหราหรูหราเนี่ย
ร้านร้านรีวิวผมเก็บเลยได้ไหมขี้เกียจกว่าแล้วอ่ะ
โอ้วางไปเถอะให้พี่เขาดู
อันนี้ป่าแอฟริกานะนี่
มีขอบน่ารักดี
นี่แอฟริกานะจระเข้เต่ามีทุกชนิด
ลูกค้าฟังรู้เรื่องไหมที่มึงพูด
รู้สิ
เนี่ย เขาฟังว่ารู้เรื่องไหม
ลูกค้าบอกว่า
ก็นี่ไงป่าแอฟริกาไง
เนี่ย
ลูกค้าบอกว่า
มีจระเข้มีเต่าเห็นไหม
ปากอะไรปาก
ลูกค้าบอกยกเลิกแล้วกู เอฟ เลย
ลูกค้าบอกมึงพูดกูไม่เอาละฟังไม่รู้เรื่อง
เอาได้ดิ
กูกูกูไม่เอฟละ ครึ่งละครึ่งเลย อุ้ยน่ารักตัวนี้
ลูกค้าแล้วนี่เพจอะไรคะเพจเพจแปลภาษา น่ารักคอตตอนน่ะ
เอ้าทำอะไรอ่ะ
เยอะมากลูกค้านี่เพิ่งจะไปครึ่งกระสอบเองอะ
โอ้ย
เป็นไรล่ะนี่เป็นไรอ่ะอาตมาอย่างเงี้ยนั่งยองๆเนี่ยอาตมา
โอ้
เนี่ยลินิน
ก็ได้สมาธิซะงั้น
ลินินเรยอน
แล้วหลับเลยทีนี้แล้วนอนเลย
หลับหน้ารีวิวเนี่ยครับผม
เร็วหน่อยจ้าฝนจะตกจ้าลูกค้า
ไอ้จะมาเธอเนี่ยที่ตกแล้วเนี่ย
อีกแล้ว
จะมาหมุนอะไรตรงนี้ไปทุกคน ไม่ชนะ
มา
สวยๆเดี๋ยว
จะขโมยลูกค้าเนี่ย
โอ้ไม่ต้อง
นี่
ขโมยขโมยลีนินหนึ่งตัว ลีนิน ลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์สวยอ่ะกระสอบไอ้แบบผ้าอย่างนี้นะรีดออกมาสวยนะคะลีนินเนี้ย ตัวนี้ลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่มีอะไรดาวไม่เอาอ่ะ
เขาเขียนไว้แบบเนี้ยเขาอ่านตามอ่านตามป้าย โอ้ยขอบน่ารัก วางดิ
อ่าหรือว่าลิงว่าอยู่ไม่ใช่นี่หว่า
ปิดยังไงวะ
โอ้ยพี่
น่ารักอันนี้ฉลุปลายนะคะสองพันสามร้อยบาทลูกรีวิวส่งฟรีลูกใหม่ลูกค้าแชร์เพจไปเดี๋ยวส่งฟรีให้ค่ะ
อู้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 
โอ้ยน่ารักจังเลย
โอ้โหลูกค้าดูเนี่ยปาดไหลดูนะ
กระจก
แล้วมีกระจกส่องเงาด้วยนี่ปากกระจกลูกค้าสวยมาก
เวลาแต่งหน้าไม่ต้องหากระจกนะดูในเสื้อได้เลยแต่งหน้าได้
เออ อะไรอะตัวนี้ ไม่รู้เลยอ๋อ
อ๋อ
นี่นะพี่มีงานป่านะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน นี่ลูกค้าเสื้อขอบ น่ารักมากนี่ก็ขอบ
ปาดลาย
สวยสวย คุ้มนะลูกค้าคุ้ม่อ่ะ
นี
คุ้มคุ้มสองพันสามเอง ไม่ใช่สามพันสองนะสองพันสาม
พี่อ้อพี่อ้อไปไหนพี่อ้อเร็ว
พี่อ้อเขาไม่เล่นงานนี้
โอ้อันนี้สวยจังเลย
อันนี้เกาะไหลนะ เกาะไหลไม่เกาะอกนะ
ขโมยเสื้อลูกค้าแล้ว ยาย ยายวางเร็วมากเลย
มันจะตะโกนเพื่ออะไรเนี่ย
ก็อยากมาหมุนดีนะอยากรีบนะอยากให้ เออไปตรงนู้นหน่อยดีนะ
นี่นะมีแมวป่านะ
น่ารักลูกค้า
เออ
ลูกค้า
สองพันสามร้อยบาท
นี่น่ารักมากเลยลูกค้าเออ
นี่นะ
ติดกระเบี้ยว ติดกระดุมกระเบี้ยว มันเยอะจังวะ โจโจ้ใส่กระสอบก่อนสิ
เยอะมากลูกค้า
เยอะมากเลย สองร้อยกว่าต้องมีนี่ขนาดกลับตะเข็บยังสวยลูกค้าเอ้ย กลับให้ มันยับอะคอตตอนอะลูกค้ามันต้องแบบรีดเรียบเนาะ ไม่งั้นมันจะยับ
งานยาวนะสีมันยาว
เนี่ยมองไม่เห็นเลยไม่เห็นทรงเลย
มันยับนะลูกค้านะ
ทำความสะอาดหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ
น่ารักอันนี้เปิดไหล่แขนยาว
โอ้อันนี้ดูเก๋มาก
มีแค่ขั้นเดียวนะเพราะไอ้ขั้นเดียวอยู่ข้างใน
ไม่ไม่ดึงให้ลูกค้าเขาสิ
นี่ไง เขาปาดไหลด้วยนะลูกค้า
อะไรทรงเก๋แฟชั่นได้ด้วยทำงานได้ด้วยจ้ะ น่ารักตัวนี้เลยยอน
นี่โอนาโอนาวิเยอะมากเลย
โอโนฟี่นี่ก็โอโนฟี่
เยอะมาก คอตตอนเยอะมากคอตตอนนี่จำนวนเยอะมาก
อันนี้
ตีกัน
อันนี้เจ้าพี่นะอันนี้เจ้าพี่นี่เจ้าพี่
เจ้าพี่คืออะไรทอม
อะไร
เจ้าพี่ไง
มี่
อ๋อพี่หาละ
คืออะไรเจ้าพี่วะมุกอะไร
ก็เจ้าพี่ไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับทอมมี่
เจ้าพี่เจ้าน้องไง
ฮะ
ไม่รู้จักซาโบราณซะแล้วคุณไทยจริงไหมเนี่ย
โอ้ยภูมิใจกับมัน
เจ้าพี่แล้วเกี่ยวอะไรกับทอมมี่อะ
เออทอมมี่เรียกเจ้าพี่
อยู่แล้ว
อะไรวะฟุกมุกอะไรของมึงเนี่ยพี่เข้ามา
ไม่ไม่ไม่เข้าใจภาษาวัยรุ่นก็อย่างนี้แหละ หัวโบราณเขาเรียกว่าหัวโบราณ
อ่าอันนี้เจ้าข้าเนี่ย
นี่อันนี้เจ้า
กระสอบสามพันห้า
อันนี้เจ้าน้องนะเจ้าน้อง
โอ้ยน่ารัก
แล้วมันมีคนจะขายพี่สองพันพี่อุตส่าห์ไม่เล่นมานะตอนแรกจะเล่น
โอ้ยตัวนี้สวยมากโอ้โห
โอ้ไรโทนนะจ๊ะ two-tone two-tone ขาวส้ม
เขาไปใส่ได้ปะ
ไป
แอบ
สองพันสาม สองพันสามเท่านั้นเองลูกค้า ไม่ทันลูกรีวิวลูกใหม่มีนะ
ไว้
ลูกใหม่ก็มี
รู้ไหมก็มีเยอะอยู่นะ
มีเยอะอยู่นะสวยอยู่ค่ะตกไปสิบบาทเองเก้าบาทสิบบาทคุ้มคุ้ม
นี่ลายสวยมาก
ตกไปเก้าบาทสิบบาทเองคุ้มลูกค้า
เอา
ปาดลาย ปวดลายปวดลาย
วางไปวางตัวก็วางไปเถอะ
นี่สวยมาก
มันยับแค่นั้นเองลูกค้า
คมมากตัวละสิบบาท โอ้โหตายแล้ว
เสื้อเขาไม่บางมากเลยนะ
เออ
บางเป็นคอตตอนบางๆ ไม่ใช่คอตตอนหนักๆหนาๆนะคะ เป็นคอตตอนบาง ใส่ผิวเหมือนไม่ใส่อะไรเลย ที่อะไรบอกเมื่อวาน
ใส่มันไม่ได้ใส่ก็ไม่ต้องใส่เลย
ใส่เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย
เออ
ผ้าพริ้วมาก คอตตอนเรยอนลีนินในกระสอบเดียวนะคะนี่น่ารัก
ปักลูกค้าดูปักไหล จ้า
S M L X L ค่ะคละไซส์ปกติตัวนี้สวยนะ ลายพงลายผ้า เนี่ยเรยอน
อืมลายผ้าสวยมาก
สวยมากนี่ลินินลินินอ่ะสวยมากรีดลินินออกมาตัวจะใหญ่กว่านี้นะคะ ลูกค้าลินินนี่เงาอ่ะ
ใช่
ขึ้นเงาเลยถ้ารีดอ่ะ
โอ้โหดูปาดไหลขอบสิ
ขอบน่ารัก
ปาดไหลขอบแขนกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกระดุงกระดิ่งกระดุงเนี่ย
ขอบแขนกระดิ่ง แขนกระดิ่งแขนกระดิ่ง รีดพืชอีกแล้ว แขนกระดิ่ง อะไรวะ
เอาเจ้าพี่นะเจ้าพี่
นี่ใคร
ทอมมี่ค่ะลูกค้า
เจ้า
นี่ใครเขาแย่งพูดหรอกนะ
เจ้าพี่นะครับ
เออรีดไง
เจ้านอยยังไม่มา
โอ้ยตัวนี้สวยพระแก้ว
วันจัด
อันนี้ก็ผ้าแก้วนี่น่ารัก
โอ้ยสวย สองพันสามร้อยบาทลูกรีวิวส่งฟรีใครแชร์เพจให้เดี๋ยวจะส่งฟรีให้ลูกค้าแคปมาค่ะ เน้นขายเอามันอย่าขายเอากำไรขายเอามันเท่านั้นสนุกสนาน
นี่ตรงนี้น่ารักเสื้อขอบนี่
ฝนจะตกแล้วรีบรีบรีวิวหน่อยนะคะ
รีบ F เลยนะจ๊ะ
วันนี้รีวิวหน้าบ้าน
รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายแล้วนะ
ฝนลงเม็ดนะ
อ๋อไหนอะลงเหรอ
ลงเม็ดละ อืมฝนฝนสวัสดีค่ะพี่ ด้านในเลยค่ะ
เข้าไปเลยจ้าเข้าไปเลยโจโจ้ไป
เชิญเลยค่ะ
เจอให้นะครับ
ส่งแขก
โจรับลูกค้าหน่อย
โจไปส่งแขก
ดูงานไหนดีพี่ เล็ก
เขาเป็นตัวแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมาดูกระสอบนะครับ
ด้านในเลยพี่
เรื่องงานไหนอะ
เลยอนเลยอนเลยอนสวยมาก กับตะเข็บยังสวยเลย เนี่ย มันเป็นคอตตอนบางเห็นไหมเห็นมือเลย
เสื้อโครงเสื้อขอบน่ารักมากลูกค้า
น่ารักว่ะ ขอบ ขอบหลายตัวอยู่นะลูกค้า
เออ
ถ้ามีขอบนี่คือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ผ้าใหม่นะ เพราะว่าขอบเนี่ยเพิ่งจะมา ส่งแก๊ปได้ค่ะ
ผ้าขาวเนี่ย
เพิ่งจะมาเพิ่งจะมาเขาเรียกว่าอะไรวะ
พับ
มันเพิ่งจะมาแบบ เป็นแฟชั่นเพิ่งจะมาไม่นานนี่เองแต่ว่าผ้าเนี่ยไม่ได้อัด
ไม่พับ
ไม่ได้อัดมาแบบค้างปีเด้อ
ผ้าขาวนี่คือผ้าโบราณนะฮะเอ้า
เนี่ยขอบทั้งนั้น ส่งแก๊ปนะ
โบราณปุยเหรอ
ส่งแก๊ปพี่ส่งแก๊ปกี่
ฮะ
โบราณปุยเหรอ
บาทอ่ะพี่
เอ้าก็ผ้าขาวคือผ้าโบราณไง
เตะปากมันพี่คะ เตะปากออกสื่อเลยเฮ้ยน่ารัก
โอ้ ปักเหมือนแขกอ่ะ
นี่ปักแขกอะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะบอกโอ้ยผู้จับไม่พร้อมเลย
ใส่ไปบูชาพระพิฆเนศ
สวยสวยลูกค้า นี่
อะไรนั่นคืออะไรเข็มขัด
อันนี้หนังหนังอนาคอนด้านะหนังอนาคอนด้า
อะไร โอ้ย
เนี่ยลูกค้าสวยถ้าไปรีดนะลูกค้านะ
น่ารัก รีดอะสวยเปิดเดทให้หน่อยพี่อุ้ย
ถ้าไปรีดนะ
เจ้าพี่นะฮะเจ้าพี่
เดทสาวอวบใช่ไหม
โอ้ยทอมมี่หลายตัวแล้วนะทอมมี่อ่ะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาเพียบ
ไม่เปิดแล้วครับ
อย่าบอกเขานะพี่อย่าบอกเขานะ
ไม่เปิดแล้ววันนี้ไม่เปิดแล้ว
เดทเราลงเป็นร้อย
เปิดลูกเดียวครับ
พรุ่งนี้นะพี่อุ้ยนะพรุ่งนี้
คุณทอมมี่อ่ะเยอะมากเลย
วันนี้วันนี้เดทเยอะ
เหรอ
อุ้ยนี่ขอละ
จะซิกทำเพื่อ จะอยู่สองเบอร์ พี่อุ้ยพรุ่งนี้ เดรส oversize พี่อุ้ยอยากดูเดรส oversize เดรสแฟชั่นเหรอ
นี่สวย
ตัวไหนอ่ะ มิกเดรสแคนาดาหนูหมดเหลือแต่มินิป่าวะ
ร้อยโลปะ
ร้อยโลเหรอ หนูมีเดรสเกาหลีด้วย
เด็กเกาด้วยเกาเด็กเกาด้วยนะ
ใครแบบรองานชีฟองรอลาน cotton ใครสายเกา จะเปิดลูกร้อยโลให้ดู
ใครอยากเกานะจ้ามีนะ พูดดีเปิดเกาให้ดูนะ
ขอทำใจแป๊บหนึ่งแพงเหลือเกิน แพงมันแพงเนี่ยขอบเยอะมากลูกค้าค่ะ
น่ารักมากเลยลูกค้าดูเนี่ยอุ้ยอลังการไม่ได้เยอะอย่างนี้
เออ <laughs> เด็กเก่ามาพัน
ไฟ
<laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยว ขอทำใจห้านาที
พยามาทา
เพราะว่าเดทเก่านี่แพงมากเดทเก่าหมื่นสองพี่ร้อยกิโล
ช่วยเอฟหน่อยนะเปิดให้แล้ว
แต่ mini dress เนี่ยสองพันแปดร้อยบาท เดี๋ยวเปิด mini dress ให้ก็ได้ยั่วๆโอ้โหนี่อะไรอ่ะช็อกโกแลตขาวเลย
โอ้ช็อกโกแลตธรรมดาแหละเหงื่อออก
ไม่ออกเหรอ
เป็นเรื่องปกติผ้าเลยอน
ทาแป้งใช่ปะ
เป็นเรื่องปกติของผมขี้คงผมขี้เกียจอ่านนานนะ
<laughs> ทาแป้งไปจ้ะโปะไปจ้ะ
จ้ะ
แป้งเย็น
ถ้าไปเยไม่เหลืองเชียน
แล้วเราให้เห็นทุกตัวเลยนะพี่นะ งานก็ประมาณ เออเขาเรียกอะไรประมาณรีวิวเลยนะ จะมาแบบเป๊ะปังไม่มีไม่เลอะไม่เสียเป็นไปไม่ได้สำหรับผ้ามือสองนะคะ เป็นปกติมากๆ
โอ้ยถ้าอยากให้เป๊ะอย่างนั้นนะเดอะมอลล์จ้ะมันมีเป๊ะเยอะ
อ่าเป๊ะอย่างนั้นเดอะมอลล์เซ็นทรัลเนาะเป๊ะ
ถ้าอยากแบบเป๊ะปังก็เดอะมอลล์ถ้าพาเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะเปะ จบ
สองพันสามร้อยบาทโคตรคุ้มลูกค้าค่ะ
นี่
สองพันสามร้อยบาทคุ้มมากลากยาวเพื่อ
ใหม่ขนาดนี้แล้ว ถุงโยเนี่ย
ป้ายอยู่ตรงนี้
คุณลูกไปไหนแล้วคุณลูกไปไหนแล้ว
โอ้ยตัวนี้น่ารัก แขกเหรอ เสื้อแขกเหรอ
จบแล้วจ้าอ้าวนี่ดูดิโชว์หน้า
โอ้ยเปิด เอ้ยใส่ยังไงอะตัวเนี้ย
โชว์ค่ะหลังหลังผู้ผิด โชว์หลังนะลูกค้า
ไหน อ๋อ โชว์หลังแล้วก็ว่าใส่ยังไงวะ
นี่ปักฉลุด้วยนะปักสวยมาก หมดแล้วจ้า
โอเค ขอบคุณค่ะ